โกงเลย ทำไงดีอ่ะ
อันนี้
อ่ะปิดสวิตช์
เรื่องเออนั่นแหละก่อน อันนึงนะแป๊บเดียวนาทีเดียว
ปิด อ่ะฮะ
กินเศษขนมแบบ
อ๋อ อ่า
แบ่งให้โลกรู้ว่า ขนมอร่อยยังไง
ตูกำลังแดกอยู่ <laughs> บอกให้โลกรู้ว่าตรูกำลังแดกอยู่
ปิดทำไมอ่ะ อ่ะปิด
ปิดเลยนะ
ปิด
แล้ว อุ๊เกือบไปแล้ว แล้วนี่เราทำอะไรเราทำอะไรกัน
ได้
มันมันสะพะอ้าว <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ช่วยเออมานี่เลย กลับมาให้ว่างเลย
<laughs>
ไฟปิดไฟ เปิด
ทำยังไงอ่ะ อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อช่วงนี้
ปิดไฟ ปึ๊ดอ้า
อ๋อ อ๋อสรุปเกอร์ตก
วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติดมันติด โอเค อันนี้ปิดด้วยเออไม่ได้ดิ
อ๋อ
อันนี้ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ผลเล่าปะลุยเลย
โอเคไป <coughs> อ่ะ แล้วก็เหยียบด้านซ้าย เออเออแล้วก็ไปปิดข้างโน้น อ่ะแล้วก็กลับมาที่เดิม แล้วก็ เออแล้วก็เหยียบอันนี้ อ่ะใจเย็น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 
ไอ้ยา
ไปก่อน โอเคฮะ ผ่านแล้วล่ะ โอ้
โดนบล็อกเข้าไม่ได้นั่นนั่นนั่นกลัวแล้ว
ฮะ
อ๋อก็ก็เคยเคยเล่นป่ะ ไอ้ที่เป็นแบบกระจกแล้วเราไม่เห็นทางอ่ะเราต้องค่อยๆคลำไปอ่ะ เออคล้ายๆเขาวงกตอ่ะ
มันเขา
นั่นแหละ
ขอโทษนะเขาวงกตไง
อุ้ย ทำซะหรูหราเลย มันเมื่อกี้เหมือนมีทางเข้าได้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยสัตว์กูเสียความรู้สึก
อ้าวออย ออยเราโหข้างหลังเย่
ฮะ
หรือหรือว่าเราต้องทำยังไงให้มันติดให้หมดงี้ป่ะ
เออเกอร์
ฮะ ปิดฝน
ดิฟอนเนอร์ เกะกะรำคาญ
<laughs> เกะกะ
ตอนนึงนะเสียความรู้สึกอะ
มัน เออ
แหมเขากด ดอกจิกแม่ง
มีฝน เออ
ยิงขึ้นอันเดียว
อ่ะเดี๋ยว สงสัยต้องทำให้ติดให้หมดแหละใช่ป่ะล่ะ เพราะว่า
รู้แหละ
<coughs> อ่ะ เรื่อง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 นี้ เอส เอส อาร์ Z ถนัดนะฮะเราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาเราจะจ้องมอง ทำตาแอบเบล ใครเคยดูโดเรมอนป่ะล่ะมีตอนหนึ่งอะ <laughs> โดเรมอนทำตาแอบเบลออยเคยเห็นป่ะ
ดวงตาอบอุ่น
นั่นแหละ ดวงตาอันอบอุ่น <laughs> ดวงตาอันอบอุ่น คนวาดนี่แบบกวนติ่งมากอะ อ่ะทำต่อไป ไปทิ้งขยะแป๊บเดี๋ยวมา ปลดเราสักครู่นะครับ นะครับหนึ่งปีผ่านไปนะครับก็ยัง <laughs>
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
ไม่ยังไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ครบแล้ว
โอ้ ยอดเยี่ยม ไอ้ย โอเค <laughs> ไปออยเดินนำไปเลย อ่า
ไอ้ยา
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
เกิด
ห้องนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย
เกิดได้ยินเสียงวะ
น่ากลัว
เออเดอะโค้ดจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ ภาคสองอ่ะ
อ๋อ
กดปุ่มนี้กดปุ่มขวามือขวามือ
กดไม่ติด
กิน
ตอนนี้เจออะไรไม่ค่อยอยากกดเท่าไหร่นะฮะ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะจะอู้นี้แม่งเอ้ย ไม่ตัดแหลก
ไปเดินออยเดินไปเดินออยเดินไป
ไม่เอา
โอ้
เดี๋ยวกลัว
ซ้ายขวาดำ
ดำ
ดำ
ดำเพราะอะไร obsidian
ขนแกะ
เอาเหรอ
<coughs> เคยเล่นเกมว่าล่ะเกม Flash the Darknet อะ Darknet อะที่ว่าแม่งผีค่อยๆโผล่มาแล้วก็ปุ่ม spacebar แล้วเรามาคุยเรื่องผีกันทำไมเนี่ย <laughs> เอาออยหายไปไหนโอ้ยตกใจ
อยู่กลาง
<coughs> น่ากลัว
และ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
และและ
เกิดอะไรขึ้น
และและ
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
ยี่สิบแปด
จบแล้วเหรอ
ใช่เหรอ จบแล้วเหรอ
เออ
ฮะ
เจออะไร
เออมาในห้องนี้แล้ว What เดี๋ยวแมว เดินกลับไป เอาแล้ว
เออ ไม่เอาเกิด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 เดินไปรอบหนึ่ง
ฮะ เราจะเอ๊ะ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ไม่ไม่
ซอมบี้ เออ
ลงไหม
ในหลุมนี้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเราเหยียบอีกครั้งหนึ่งอะ
ลองดู
<laughs> กลับไม่ได้แล้ว
หมดหมดฤทธิ์แล้ว
โอ้
ก็ไปชุบกัน
เอายัง หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามปึ๊บ
อึบอึบอึบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะเอาใหม่หนึ่ง
ขอค้อน สองสาม
ใจเย็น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 หนึ่งสองสาม
ช้อน จะ <laughs> เขียนค้อน
สอน สู้หัวใจเปล่าสู้หัวใจแล้วเปล่า
<laughs> อะไร เอ้ย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มีอะไร เออขอฟังแบบ
เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวมาเดินมาเดินมา เนี่ยมาโผล่ หน้าห้อง เดิม
แอบเก็บ
What the แมว
แอบเก็บแบบนี้อ่ะ ตรงที่ที่แบบแม่งเลยหลอนที่มาหายเสียงแม่งอ่ะ
<laughs>
เกิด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 มานี่เกิดมานี่
ฮะ ฮะ
หันไปทางนู้น เห็นปะ
โคมไฟใช่ไหม
เห็นมุมไฟปะเฟี้ยวมากอ่ะ
<laughs>
โคตรเฟี้ยวอ่ะ อ๋อตรงนี้ก็เห็นนี่ว่ะ
โอ้ ผมไม่เสร็จมาสะดุ้งเลย อ่ะพอเราเดินไปปุ๊บ
อ่ะปุ๊บ
อ่ะแล้วก็เดินกลับไป
กลับมา
เดินกลับไปเสร็จแล้ว
ไปอีก ปุ๊บ
แล้วก็เดินไปอีก
ปุ๊บ เออ
แล้วก็เหยียบ
เดี๋ยวเหยียบ เหยียบเหอะไม่มีอะไรหรอก
เดินวนนี่เดินวน <coughs> สามรอบ
เออไม่อยากเดินดอก
ฮะ
สามรอบมันคืออะไรดอกไม่เอา
<laughs> ไม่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 พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
กลัว
วนเวียนเทียนอะเวียนเทียน
เนี่ยเอา เอา
เอ๊ะลองลองลองข้างบนดิเฮ้ยออยดูข้างบนดิ มันคือมีอะไร
มันมีเดอะคริวอยู่ ใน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 มันก็คือฝาผนัง เจอ ไม่อยากลงอ่ะเกลียดเสียงเมื่อกี้มากเลยอ่ะเกลียด
มีเสียงด้วยเหรอ
เมื่อกี้มีเสียงนะ
ปื๊ดอย่างงี้ใช่ไหม
เออแล้วเพื่อเอิญว่าเราเสียงหูฟัง
อ๋อ <laughs> ไอ้นั่นไงไอ้นั่นไงเสียง
ดา
a b o r a n t Minecraft เราเราเราลง texture pack เนี่ยสมัยครับแล้วมันจะเราลบเราเราเราลบเสียงถ้ำเอาไว้ นอก
เราไม่ลบไง
เออ
เราไม่มีเสียงละ
แล้วไงต่อ มันต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย
จบแล้วเปล่า จบแล้วเปล่าตามชื่อห้องมันนะเอ็นอะ
เออ เออไม่ใช่ตกใจอีโคมไฟเนี่ยแหละ
เออตามชื่อห้องมันนะเอ็นนะเปล่า
มัน มันควรจะเอะ
จบ
<coughs> มันมันควรจะ happy ending กว่านี้นะ
อ้าวเกอร์หาย
เดินเดินย้อนไปอีกห้องอ่ะ <coughs> อ่า ก็เหยียบปุ่มเหยียบปุ่มเหยียบปุ่มไม่ถึงออยไปเหยียบ
เปลี่ยนทั้งคู่
แล้วลองเหยียบอีกรอบปึ๊บ ข้างบนมันมันคิดว่าจะมีอะไรจากข้างบนไหม
โดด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  น่าจะมีนะ
แต่เราจะไป หามันได้ยังไง
ดูเกอร์อยู่นี่แหละ
ออยลองกดกระโดดดิ
เออ
โอ้ยฝุ่น ออยกระโดดขึ้นไปเลย <coughs> ขึ้นไปเลยขึ้นไปเออ
เอื้อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาบ้าง
เฮียชีแชะเป็นห้องเวลา
เอ๊ะตบมือเอาไปห้าเอาไปห้าอึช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 
เป็น อิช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 
เออ ห้องนี้อีกแล้วเหรอ
ดาบโคเพล
ห้องนี้อีกแล้วเหรอ
อะไรกันขึ้น
กดกดกดตรงกลางนี้เออเลอร์
กลางกลางคืน
แล้วขึ้นมาแล้วทำไงต่อ <coughs> เอาปรับเป็นปรับเป็นตอนเช้าแหละอะลงไปเมื่อกี้เมื่อกี้เราขึ้นมามันมืดใช่ปะล่ะ
ใช่ ก็ลงไม่ได้แล้ว
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ออกจากเกมแป๊บไม่อยู่แล้ว
ลงไปเลยไหม
ลงหลุมก็น่ากลัวไปนะ
เออใจใจหน่อย
ไปแล้ว
แล้วไงต่อ
นี่ไงทางออก
เออ โอ้ โอ้ โอ้
เอาแล้วไงเกอร์สักทางนั่นนึง
โอ้ ขวาขวา
พี่ลองนะแป๊บนึง
<coughs> ตอนนี้ออยเดินเป็นวงกลมแล้วจ้าเอ๋
ตัว
ไป
โอ้
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
คนอื่นเขารำคาญน่าดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรเห็น resistance ด้วยอะตกมาไม่ตายเว้ย ประเด็นคือจะขึ้นยังไงดีวะ
ก็นี่ไงไอ้เหยียบเหยียบหลอดไฟแล้วมันจะ กระโดดสูงอ่ะอ๋อ
สูงเลย
แต่แต่แต่ว่ามันเหมือนแบบ <coughs> มัน มัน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 บางบางดวงมันไม่ติดอ่ะ แล้วทำไงให้มันติดอ่ะ เอ้ยนั่นไง pressure plate เอ้ยเออ นี่ไงมามาดวงแรกตัวนี้ก่อนเออปึ๊บเหยียบปุ่ม <coughs> พอเหยียบเสร็จแล้วก็
ขึ้นไม่ได้
นี่ไงเหยียบเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้พอตรงนี้เสร็จ
ขนาด
<coughs> ปุ๊บกระโดดปุ๊บมาเหยียบ pressure plate อีกอันหนึ่งอ้าว โหใช้ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะโหดจัง อ้าวอ่ะรอนั่นนะ โอ้จำกัดเวลา โอ้ยอย่าเพิ่งเหยียบเด้อยู่เฉยก่อน หนึ่งสอง <coughs> บอกว่าอย่าเพิ่งเหยียบจะดูว่าอ่ะกระโดดขึ้นไป อ่ะเหยียบ ขึ้นไปโอ้ ได้ละ
ได้แล้วเหรอ
อะไรติดดูดิอะไรติดเอ่ย
กำลังติดตลอดเลยตอนนี้ ดับปะ
อ่ะพอตรงนี้ติดเสร็จแล้วอะไรติดอีก
ถ้าไม่ติดนะหมดแล้วอ่ะ อ๋อพอเหยียบอันนี้เสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ
ปุ๊บ
แล้ว
สักครู่ เกอร์อยู่ไหนอะเกอร์ยังเหยียบยังเมื่อกี้เกอร์ยังไม่ได้เหยียบใช่ปะ
อ่ะลงมาลงมา
เกอร์อยู่อันหน้าบนปะ
เมื่อกี้เราไม่ได้เหยียบเราแค่ยืนเฉย
รู้นะขอทดสอบแบบ
ๆแล้วนี่ไงมีอันนี้ติดเออ อ่า เดี๋ยวจุดเป้าหมายของเรานี่คือ <coughs> เราต้องไปเข้ารูไหนเหรอ <laughs> เอ้ยนั่นไงทางออก
รู้แหละเกอร์
อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายปะ
สักครู่รู้แหละ โอเค
ยังไงเอ่ย
ไอเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยติดนู่น
อ่ะฮะ
นู
ตรงไหน่
นอันข้างบนอ่ะ
อ่ะฮะ
เราดูดิ ดับอยู่อันเดียว
ใช่ใช่ ใช่จ้ะแล้วแล้วเราจะไปไง
ไปยังไง นี่ไง
อ่าพอนี้ติดแล้วเออเออ เฮ้อ เฮ้อ
เดี๋ยวเหยียบนะใจเย็น
อ่าข้างบนมีที่เหยียบอีกก็โอเค <coughs> อุ๊ยโทษไปโดน อ่ะขึ้นมาเลย
นู่น
พอดีขึ้นมาแล้วมันไปเหยียบทันทีเลย อู้อู้โทษอีกอะ
เดินมานี่ โอเคตรงกลางติด
ไปตรงกลางกันเลย ปิดถนนเปิดสว่างโอ
โอ้โหโคตรสูงเล้ย
อุ้ย <laughs> เฮ้ยไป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 ทะลุไปถึงข้างบนเลยอ่ะ อ่าตรงนี้
นี่ไงติดแล้ว
อ่าติดแล้ว อ่าข้างบนตรงนี้ติดแล้ว มามาตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่อ๋ออยู่ไหน
รู้
อันอันอันนั้นเรากดแล้วอย่าไปกดอีก
ต้องอะไรด้วย
มันเป็นปุ่ม <coughs> pressure plate ด้านหลังอะมาด้านนี้เออ
ต้องกดปะ
ไม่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  <coughs> เรากดไปแล้วอ๋อไปกดอีกรอบนึงเมื่อกี้มันติดอยู่แล้ว
ใช่ปะ
หายเลย ติดแล้ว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  กลับมาที่เดิมกลับอ่าเออนั่นแหละแล้วกระโดดขึ้นไป เนี่ยกระโดดอ้าวขาดไปอีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย
ขาดไปอันหนึ่ง
ตัวไหนเราไม่ได้เหยียบ
แป๊บ อันนู้นเหยียบแล้ว ก็อยู่นั้นก่อนก็ได้
แมวกอง
ติดปะ
ไม่ ไม่ no
ข้างล่าง ข้างล่าง เอออะไรอันหนึ่งวะ แบบ
อ่าฮะ เอิ่มแล้วรูอื่น เอิ่ม เอาไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ย เสียง pressure plate มันก็มีอยู่
ติดยัง
ยัง
แถวนี้แหละทั้งผมนั่นแหละเอา
ฮืออ้ายตก
เราเรียกนะ resistance ทำไมมันไม่กัน จะตายแมวเนี่ย
จะตายแล้วเหรอ
เออ
ขอเรากันนะ
แสดงว่าชัวร์ติดไว้ อันนั้นก็เหยียบไว้เกิด นั่นจะเหยียบไว้เกิดอันนั้นจะเหยียบไป
อ่าฮะอ่าฮะ มันมันมันออกเหยียบไว้ โอเคเหยียบแล้ว
แล้วก็เกอเกอเหยียบเหยียบอันไม่ใช่ หัวนี้ นี่อันนู้น เกออยู่ฝนดิ
มันจะขยันตกอะไรนักหนา ดูดนมเหรอเอ้ย โอเคมาตรงนี้เสร็จไปทางไหนต่อเนี่ย ข้ามมาตรงนี้เลยเฮ้ยจะตายแล้ว
เกอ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 เราไปนู่นดิ
ตัวไหน
ไปตรงที่มันไม่ติดอ่ะ
ตรงนู้นน่ะเหรอ
เออ
จะตายแล้วเนี่ยขอเวลาแป๊บ
รอก่อนรอก่อน จะลองอะไรสักอย่าง
ได้ได้ได้อ่ะพร้อม เฮือ โอ้ <laughs> มันติดมันติดหม้อข้างบน
ติดติดอือ ติดปะ
<laughs> ยัง
แสดงว่าไม่เกี่ยว
ไม่มี
แสดงว่าไม่เกี่ยว แสดงว่าอยู่แถวนี้แหละเออ หาแป๊บ เพลินดีเหมือนกัน ความรู้คงไม่มีแล้วนะฮะ เออไม่มีว่ะ งั้น อ๋อจะจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
บายบาย
เกอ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 ไปลองนี้กันเลย
ฮะทางไหนอยู่ไหน
ทางเก่าอ่ะ
กลับไปเหรอ
เออลองมาดูดิเผื่อเจออะไรแปลก
ไม่มีนะ
ๆเอเชื่อไม่มี ไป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 
อ้าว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 ออยทำอะไรเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้พอเราเดินกลับมาใหม่รอบหนึ่งทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมหมดเลย
นี่
อ่ะเราก็มาเริ่มที่ศูนย์กันใหม่นะฮะ เหยียบยัง
เก็บแล้ว
อันนี้ติดแล้ว แล้วก็ไปตรง โน้น
เสียงอะไรอ่ะ
โทรอ่าเสียงตึงใช่ป่ะ
ใช่
แท็บเล็ตกากาของเรานั่นแหละ ข้างบนนั้นมัน งำ
เฮ้ยเกอร์มันติดอยู่
มันติดอยู่ แล้วเราแต่แต่เราก็ไม่มีทางไปใช่ป่ะล่ะ
มันติดอยู่
อ่ะงั้นเรากดเหยียบลองดูนะเหยียบเหยียบอันนี้ดูนะ อันนั้นดับไหม ยังติดอยู่ อันนี้อ่อยขึ้นไป ยังติดอยู่
ตรงกลางตรงกลาง ดับแล้ว
พอตรงกลางติดไอ้นี่ก็ดับ ออยยังเหยียบใหม่ดิ อันนั้นอันนั้นติด
รู้แหละ รู้แหละสักครู่ แล้วก็หานานนึกว่าตัวไหนสวิตช์ตัวไหน
รู้ละรู้ละเอาออยก็อันนี้ไปกระโดดตรงกลางก่อน <coughs> พอตรงกลางขึ้นไปกระโดดโหม่งข้างบนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กลับขึ้นมาที่เดิมใช่
ไปปิด ใช่
อ่าพอมาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ
ก็ไปปิด
เธอต้องเย่ ปุ๊บ ยังไม่ติดอะ ติดแล้ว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 เหลือเหลือแต่ด้านล่างตอนนั้นยังไม่ติด
ฮะ อ้าวตัวนี้ไม่ติด เกอร์เกอร์เหยียบดิ ของเกอร์เหยียบ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วอ่ะโอเค Let's go
Let it go Let it go ทุย
ไปไหนต่อ
Let it go
อ๋อนี่ไง เค <laughs> รื่องบนนี่ไงปึ๊บ เพลินกันเลยทีเดียวนะ เย่เอาไปฮะเย่เอเอเอ
เย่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 
เอเอเอไป
ไม่มันไม่ได้เหมือนให้ห้ากันมันเหมือนต่อยหน้ากัน มันเหมือนต่อยหน้ากันมากกว่านะฮะ
อ้าว
เออ
เฮ้ยลองเดินวนอีกรอบดิ
เออ
เออ จะเอ
เอ อ
ไป
ห้องเรียน
โอ้
อะไรอ่ะหลบสิไม่เห็น
ห้องมืด
ไม่ใช่ห้องมืดเลยดิ เสียงก็จะหลุดจะหลุดจะหลุดโลกแล้วเหรอ
ฮะ งั้นเราลงก่อนนะ
ลองดู ชัวร์หลุดโลกต้องติง เอื้อ
อาจจะตั้งใจให้เราหลุดก็ได้
เออ
ฮะ กระดาษ
บอกให้กูหาโค้ดอีกอะดอก
เฮ้ย เออ ถอยถอย ก่อน
จบแล้วเหรอ
ยังมั้ง เดี๋ยว <coughs> กดปุ่ม
จบแล้วจบแล้ว
ฮะ
หรือยัง เกิดเกิดกระดาษเขียนอะไรบ้าง
paper
ขอบคุณ paper
เออ
มีที่ตีป่ะ
ออยลองออกไปข้างนอกดิ <coughs> มันยังไม่น่าจะจบง่ายๆ มันไม่ใช่ happy ending อ่ะ ออยลองดูดิมันมันตัวอักษรอะไรอ่ะ
ใน
ขึ้นมาข้างบน <coughs> เออ แล้วก็ดูดิมันคือตัวอะไร
มันคืออ่ะเดี๋ยวไปก่อนอย่าเพิ่งดมอย่าเพิ่งมองว่าคือตัวอะไร
อ่ะ เราเราใช้ใช้ minimap ช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่หนุก
อ่ะอ่ะเหรอโอเค เอ้ยตรงนั้นมีรูออยตรงนั้นมีรู ตรงนี้มีรู <coughs> พอลงไปปุ๊บ
จะลง
พอลงไปปุ๊บก็ มีเข็มทิศ แล้วห้องนี้ก็เป็น
ไหน
paper บวก compass เท่ากับ map อ๋อ เฮ้ย ตัวช่วย ออยตัวช่วย
paper บวก compass
คอม อ๋อ ต้องไปเอากระดาษเพิ่ม
นี่ไงไม่ต้อง
มีมีเหรอกระดาษ มันมันต้องเอากระดาษทั้งหมด
เหมือนเสียงท้องร้องอ่ะ
<laughs>